สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับแอป zepeto อีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาหาของฟรีจำนวน ห้าสิบ เซมนะคะทุกคน อ่า ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ให้ด้วยนะคะ ถ้ากดแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ เริ่มแรกนะคะ เข้าไปที่ค้นหาเลยค่ะ จากนั้นนะคะ พิมพ์คำว่า zepeto Japan เลยนะคะ จากนั้นก็กดค้นหามาค่ะ นี่ค่ะ เจอแล้วอันแรกเลย พอขึ้นมาได้หน้านี้แล้วนะคะ ก็กดไปที่โพสต์อันแรกเลยนะคะ ที่เราวงไว้ให้เลยนะคะ กดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ กดคำว่า go เลยค่ะ ที่มีเครื่องมือสอนนะ พอกดเสร็จแล้วเรากดเลื่อนค่ะ แล้วก็กดคำว่าคัดลอกเลยนะคะ คัดลอกตรงที่เราวงกลมไว้ให้เลยค่ะ สีเหลืองๆนะคะ กดคัดลอกเลยค่ะ เพื่อเวลาเราไม่ต้องพิมพ์นะคะ เราก็จะได้วางเลยค่ะ แล้วก็กดเข้าไปตรงที่เราวงไว้ให้ต่อไปสีเหลืองนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ พอกดได้แล้วหน้าตาก็จะอยู่เป็นแบบนี้นะคะ จะมีคำว่ากรุณาใส่รหัสสีเรียว กดเข้าไปเลยค่ะ ตรงที่เราวงไว้ให้เลยนะคะ เช่นเคยเลยค่ะ กดเข้าไปเลยค่ะ เมื่อกี้นะคะ เราคัดลอกไว้แล้ว แล้วก็กดวางเลยค่ะ ที่เราคัดลอกไว้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กดออกจากแป้นพิมพ์ แล้วก็กดคำว่าลงทะเบียนเลยค่ะ กดเข้าไปเลยนะคะ กดตกลงค่ะ กดออกนะคะ กดไปที่หน้าหลักของเราเลยค่ะ และกดกล่องข้อความคลังของขวัญนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ของขวัญจำนวนหนึ่งชิ้นนะคะ เป็นของตกแต่งห้องราคา ห้าสิบเซมนะคะ ต่อไปนะคะ แล้วก็ให้กดไปที่เหมือนเดิมเลยค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ กด go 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 เหมือนเดิมเลยค่ะ เลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นค่ะ เราจะทำแบบนี้นะคะ ซ้ำๆไปคัดลอกเหมือนเดิม จากนั้นเราก็กดเหมือนเดิมเลยค่ะ ใส่รหัสสีเรียวก็คือวางอันที่เราคัดลอกนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยค่ะ แล้วก็กดคำว่าลงทะเบียนเลยนะคะ นี่ค่ะ กดออกนะคะ เราก็จะได้จำนวนทั้งหมดสองชิ้นเลยนะคะ เราก็จะมารับของขวัญกันนะคะ เราจะมาลองใช้กันเลยนะ นี่ค่ะก็จะเป็นของตกแต่งห้องนะคะจำนวนห้าสิบเซมนะคะทุกคน นี่ค่ะแล้วก็กดออกเลยมารับของขวัญอีกชิ้นกัน ก็คือจะเหมือนกันแต่ว่ามันคนละฝั่งนะคะ มันก็จะคนละฝั่งกันจำนวนห้าสิบเซมนะคะ นี่ค่ะห้าสิบเซม กดออกเลยค่ะ กดไปเหมือนเดิมเลยนะคะ เราจะทำประมาณ สามสี่ ครั้งนะคะ เพื่อให้มันได้ของขวัญสามชิ้นนะคะ ของขวัญจะมีทั้งหมดสามชิ้นนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบเซมเลยค่ะ กดเหมือนเดิมเลยนะคะ วางเลยค่ะ กดคัดลอกนะคะ แล้วก็กดวางค่ะ เราจะทำแบบนี้นะคะ ซ้ำไปซ้ำมา สองถึงสาม รอบนะคะ